ก็สวัสดีเพื่อนชาวร้านขายของชำทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอยู่ที่นี่ครับผมอยู่ที่สระบุรีก็วันนี้ก็มีบ้านดีๆนะครับ อยู่ใจกลาง อำเภอมวกเหล็ก และตำบลมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีนะครับ เป็นบ้านหลังนี้พื้นที่ก็เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับว่าพื้นที่เท่าไหร่นะ ดูถนนนะครับหน้ากว้าง 10 เมตรนะครับและเข้ามาข้างในนี้ก็จะเป็นส่วนของพื้นที่หน้าบ้านนะครับกว้างยาวกว้างถึง 7 เมตรเลยทีเดียว เราไปดูด้านในบ้านกันดีกว่านะครับในส่วนของราคาบอกเลยแล้วกันว่าหลังนี้ขายอยู่ที่ 2.6 ล้านหรือ2,600,000 บาทนะครับผมในส่วนการติดต่อก็ผมจะทิ้งเบอร์ไว้เลยถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ต่อรองได้นะครับผมกับเจ้าของบ้านหลังนี้เลยนะครับ โอเคเราไปดูด้านในบ้านดีกว่าเจอไม่มีอะไรนะเป็นบ้านแล้วล่ะครับผมเป็นบ้านบ้านนี้คือบ้านจริงๆนะครับผมครับผม เข้ามาตรงประตูหน้าบ้านตรงนี้นะครับ ขวามือก็จะเป็นบันไดเลยเราไปดูในส่วนของบริเวณด้านในบ้านกันดีกว่าครับผมนี่เดินเข้ามานะครับเพื่อนๆอยู่ทางขวามือ ก็จะเป็น ฟังก์ชันในส่วนของห้องเก็บของใต้บันไดนะครับนี่ แล้วก็มานะครับผมมาเดินเข้ามา จากหลังบ้านเดินเข้ามาตรงนี้นะครับนี่ประตูหน้าบ้านนะเพื่อนๆก็เป็นการรีวิวการขายบ้านครั้งแรกของผมนะมันก็เลยจะแปลกๆหน่อย ครับอันนี้ก็ส่วนของห้องน้ำครับห้องน้ำก็ใหญ่พอสมควรตามนี้เลยนะ หลังบ้านครับผม โอเคหลังบ้านก็ไม่มีอะไรครับผมก็เป็นส่วนการต่อเติมที่ออกมาจากด้านหลังบ้านนะครับก็มีตรงนี้แต่ก็ไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลยครับผม ฟังก์ชันในส่วนของด้านบนบ้านกันนะครับนี่ก็เดินขึ้นมา โอเค บ้านหลังนี้นะครับก็เป็น3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับก็ฟังก์ชันด้านบนก็จะไม่มีอะไรมากนะครับก็มีในส่วนของห้องนอน นะครับผมนี่ ขึ้นมาจากบันไดนะครับแน่นอนก็ต้องเจอห้องน้ำนะครับผมห้องนอน2นะครับ เข้ามาดู นี่ครับผมก็เป็นในส่วนของห้องนอนเล็กนะครับ ห้องนอนที่3นะครับที่3ไหมไม่รู้ นี่ ก็อยู่ได้อยู่นะครับเตียง5ฟุตสบายๆก็เป็นห้องนอนใหญ่นะครับผม เข้ามาในห้องใหญ่ก็จะมีความกว้างพอสมควรนะครับ ห้องใหญ่เนี่ยเราดูตามแล้วกัน นะครับ ในส่วนของตัวบ้านเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่ติดต่อได้ตามเบอร์นี้เลยนะครับผมแล้วก็ผมจะลงในส่วนของ GPS ในส่วนของปักหมุดบ้านหลังนี้ไว้นะครับ เพื่อนๆสนใจก็อยู่ละแวกใกล้เคียงสระบุรีมวกเหล็กครับตำบลมวกเหล็กอยู่เนี่ยครับก็สามารถเข้ามาติดต่อใต้เบอร์นี้ต่อรองเองได้เลยนะครับ โอเคนะ บ้านหลังนี้มีพื้นที่ใช้สอย 32 ตารางวานะก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปขายของจริงๆเลยนะครับผมก็บ้านหลังนี้ก็เป็นในส่วนของ ญาติของผมเองนะครับผมก็มาขายของเผื่อเพื่อนๆนะครับที่สนใจอยากมีบ้านดีๆบรรยากาศสงบๆถนนหน้ากว้าง 10 เมตร แล้วก็ลานจอดรถเป็นบ้านหลังสุดท้าย เงียบสงบบรรยากาศดีแล้วก็ไม่มีเพื่อนบ้านคอยวุ่นวายเท่าไหร่นะครับก็ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ตามเบอร์ใต้คลิปนี้เลยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสวัสดีครับ